สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC หมูเห่าทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูครับ นี่ครับแมคโครเสี่ยตินนะครับ นี่แกขายแล้วนะครับนี่เจ้าโคนะครับ วันนี้ กำลังจะเข้าขนส่งนะครับ พอดีเห็นแกถ่ายคลิปลงเมื่อเช้านะครับว่ามีเทเลอร์ มารับเจ้าโคแล้วนะครับนี่ แล้วก็จะแวะมาที่ขนส่งนะครับ พอดีผมมาธุระที่เมืองพอดีนะครับ ผมก็เลยแวะตามมาดูหน่อยครับ นี่น่าจะเอามาตรวจสภาพนะครับ ว่าจะขึ้นไปพิจิตรนะครับคันนี้ ตอนนี้แมคโครก็มาถึงขนส่งแล้วนะครับ ก็น่าจะจอรอเสี่ยตินอยู่นะครับเสี่ยตินน่าจะยังมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแมคโครกันหน่อยครับ นี่ครับเทเลอร์ครับ นี่ครับเจ้าโคมัสุครับของเสี่ยตินนะครับ ขึ้นเทเลอร์เรียบร้อยครับ เทเลอร์ก็ทะเบียนบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวไปถามพี่แกดูหน่อยนะครับ สวัสดีครับพี่ อันนี้รถเสี่ยตินใช่ไหมนี่
ครับผม
เสี่ยตินยังไม่มาวะ
ยังเลยพี่รอแกอยู่
นี่ผมตามมาดูเฉยๆ
อ๋อ
อันนี้คนไปพิจิตรแล้ววะพี่
ครับ
อันนี้พี่เป็นคนที่ไหน
นางรองครับ
นางรอง
ครับ มาแทนเสียโต้ง เสียโต้งติดงานมาไม่ทัน
อ๋อ สาขาเสียโต้ง เสียโต้งไม่ได้มา
มาไม่ทัน
พี่ไปส่งแทน
เสียโต้งวิ่งสุพรรณมาไม่ทัน
อันนี้เทเลอร์ก็อยู่นางรองใช่ไหมนี่
ครับ
อ๋อ นี่ครับ
เมื่อไหร่แกจะมาเนาะพี่ไม่รู้จะถึงกี่โมงเลยพี่จิตร
นี่ก็กำลังรอเสี่ยตินอยู่ครับ อันนี้เขาเอามาทำอะไรนะพี่
ไม่รู้เขาเหมือนกัน
เอาไมโครมาตรวจหรือว่าเอาเทเลอร์มาตรวจ
ไม่กลัวครับ
<laughs>
แกบอกมาจ่ายตังค์ที่นี่
เอา ไมโครมาเจ้าของเขาไม่ได้มารับบ่
ผมก็ไม่รู้ไงแกบอกให้ขับมา เอามาโอน
นี่พี่แกก็อยู่ มีหน้าที่รับส่งอย่างเดียวครับ ก็ต้องรอเสี่ยตินก่อนครับว่า จะมาทำอะไรกันที่นี่ครับ น่าจะเอามาตรวจสภาพนะครับ ก่อนส่งมอบอะไรหรือเปล่านะครับต้องถามเสียตินนะครับต้องรอถามก่อนนะครับ เสียตินก็มีช่องนะครับเสียติน จะเป็นช่องรถดำสวยๆจารัตนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้นะครับ นี่เทเลอร์ก็มาจากนางรองนะครับ สาขาเสียโต้งนะครับ เสียโต้งเทเลอร์ซิ่งครับ บอกว่าเสียโต้งมาไม่ทันครับ พี่แกก็เลยมา ย้ายแทนครับสาขาเดียวกันครับ นี่นะครับ นี่บันไดเขามาตรฐานมากเลยครับ เหล็กใหญ่มากเลยครับ อันนี้คิดยังไงอะพี่คนอย่างเงี้ย คิดค่ารถยังไงอะ
เป็นเที่ยว
เป็นเที่ยว เมาเลยบอกหรือยังไง ไม่ได้นับเป็นกิโลไหม โลละเท่าไหร่
โลก็เหมาเลยพี่
ถ้าเป็นกิโลโลละเท่าไหร่
30 กว่า
30 กว่า นี่คือรับงานทั่วประเทศ
อันนี้เขารับมาผมรับช่วงต่อ
พี่ได้รับไหมปกติ รับ
รับครับ
อ๋อรับอยู่นะครับ เสียตินล้างมาซะเนียบเลยครับ ก่อนส่งมอบ แกล้างจน นี่ครับแจ่มเลยครับ ไปดูแมคโครแกหน่อยครับ โอ้คงกีนี่ถือว่าใหญ่นะครับนี่ ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นตัว120รุ่น6นี่ครับ เจ้าโคเซียตินครับ นี่ก็จะมี ฝา น่าจะเป็นฝาตัวเดินนะครับ นี่ครับโอ้ล้างได้สะอาดมากเลยครับ ดูข้างในครับ เสี่ยตินนี่ขายแมคโครขายดีมากเลยครับ แกซื้อมาแป๊บเดียวก็ขายได้แล้วนะครับ สุดยอดมากเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล่าสุดเลยนะครับนี่ที่แกขายออกไปนะครับ เดี๋ยวแกก็ไปซื้อคันใหม่มาอีกครับ นี่ครับหัวเก๋ง ก็จะมีผุหน่อยครับตรงนี้ อันนี้เจ้าของรถแมคโคร เอาเสียตินมาแล้วครับ สวัสดีครับ มาดูเจ้าโค <laughs> มาดูเจ้าโค ก็มานี่แหละครับ
ฮะ
มาโรงพยาบาลพายายมาหาหมอ
ทำอะไร
พายายหมอนัด ก็เลยแวะมาหา
อ๋อ บอ
ครับ
อ้าวใครโทรมาเนี่ย
นี่ครับเสียตินมาแล้วครับ
โหลครับ ครับ ครับ
พี่นี่วิ่งไปทางไหนพี่
ฮะ
วิ่งไปทางไหน
ไปชัยภูมิมั้ย
ชัยภูมิ ต้องไปขึ้นเขาไหม
ไม่ต้อง ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเลย
อะไรสด
อะไรไม่ได้เน็ตมันกาก เอาเสื้อมาไหมวันนี้
เรียกได้มาเลย
<laughs> โอ้อดเลยครับนี่เสื้อครับสวยมากเลยครับ วันนี้เป็นรุ่นเก่าอยู่เนาะ รุ่นใหม่จะมีเป็นรูปเทเลอร์แมคโครนะครับ นี่ใครอยากได้เสื้อก็ ติดต่อเสียตินได้เลยนะครับนี่
รอก่อนเนาะ
เสียตินเตรียมจะไลฟ์สดแล้วครับ
เรากำลังไปติดต่อ ข้างในอยู่นะครับเจ้าของที่คนที่ซื้อ สวัสดี คนดู 9 คนครับ ร้อนมากเลย
ตอนนี้เสียตินก็ไลฟ์สดอยู่นะครับนี่ ถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้นะครับที่ช่อง รถดำสวยๆจารัตนะครับ นี่เสียตินนี่ดังมากเลยนะครับ เกี่ยวกับ รถดำรถแมคโครนะครับ วันก่อนเห็นแกไปซื้อแมคโครนะครับ พาใครไปซื้อไม่รู้นะครับ นี่แกก็จะมาส่งรถนะรอตรวจสภาพ เจ้าโคมัสุแกอยู่นะครับคันนี้ก็ขายออกแล้วครับ ก็จะส่งไปที่พิจิตรครับ
มันสวยเหมือนกันนะเนี่ย ทำเนี่ย ดูหน้าเลย โอ้ยนี่เด็กหน้าสี่อ่ะใช่ไหม หน้าสี่เนาะ ไหนเด็กหน้าสี่ครับ ขึ้น200ไม่ได้เลย
นี่ครับ เสียตินแกไลฟ์สดอยู่นะครับ
ขึ้น200ไม่ได้
ของผมมันไลฟ์ไม่ได้นะมัน
ได้ประมาณเต็มที่ก็ 100
เน็ตกากมากเลยนะครับ
160ได้ครับ160ได้ครับ
ถ้ากรมการขนส่งทางบกอยู่ใส่
ครับ
ตัวนี้บ่
ครับ ที่แล้ว
เพิ่งย้ายมาประจำคือว่าบ่แม่น
เอ๊ะมันเป็นยังไง ถามหาขนส่งทางบกว่าสั่น คิวรถเลยพี่
นี่ก็กำลังคุยกับเจ้าของรถอยู่ครับ คุยกับคนซื้อแมคโครนะครับ ว่าจะให้เอา เข้าไปข้างในหรือยังไงครับนี่กำลังคุยอยู่ครับ โอเคครับตอนนี้เสียตินก็เข้าไปทำเรื่องในขนส่งแล้วนะครับ ขี้เกียจรอนะครับ ก็ได้เจอเสียตินแล้วก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ นี่ก็เดี๋ยวให้ เสียแกไปทำธุระนะครับ ไม่ได้บอกลาเสียตินด้วยนะครับนี่ น่าจะอีกนานนะครับแกไปทำเรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเรากลับดีกว่าครับ ก็ได้มาเจอ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับผม นี่ครับเสียตินแก จอดรถไว้หน้าตึกนี้นะครับไม่รู้แกไปทำธุระแถวไหนนะครับ ก็ถ้าเสียตินได้ดูนะครับคลิปนี้ผมก็ ขอลาไปเลยแล้วกันนะครับนี่ผมไม่ได้รอดูตอนตรวจนะครับ เพราะว่าอากาศก็ร้อนมากเลยนะครับ ก็ถ้าวันหลังมีโอกาสก็คงได้เจอกันอีกนะครับ ก็วันนี้ก็ได้พาดูรถเจ้าโคเสียตินแล้วนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะต้องขอตัวลากลับก่อนนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม ช่องหมูเห่าเครื่องบินด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Harus bagaimana lagi mencuri perhatianmu? Suka sama aku, Aku sudah dandan rapi, semprot parfum sana sini. Kurang apa lagi? Dari depan, dari samping.